นี้เรากำลังเดินจงกรมอยู่ที่วัด ป่าสุญญตาราม ซานดิเอโก ซึ่งในช่วงที่ก่อนจะกลับ มาจาก เมืองไทยที่นี้ก็ได้เปิดอบรมที่วัดสุญญตารามเป็นเวลา เจ็ดวัน ซึ่งสาธิตในการเดินจงกรมเพราะการเดินจงกรมนั้นเราสามารถที่จะ เดินทั้งโดยตรงและโดยอ้อม จงกรมแบบธุดงค์ก็มีจงกรมแบบเดินกลับไปกลับมา ซึ่งเป็นการให้ความรู้สึก ทีนี้เราเป็นการเดินจงกรม <coughs> ตามไหล่เขา ที่วัดป่าสุญญตาราม ซึ่งณตรงนี้ อยู่ในเขตแคลิฟอร์เนีย ทุกปีชาวซานดิเอโกชาวลาว และชาวไทยในซานดิเอโกจะ มีการจัดอบรมวิปัสสนาวิธีการเคลื่อนไหวแบบหลวงพ่อเทียน ตามกำลังศรัทธาของเขา ซึ่งในบุคคลเหล่านี้ชาวลาวเหล่านี้ก็มี ผู้ที่ เข้าใจหลักการหลวงพ่อเทียนและนำไปใช้ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเอง การที่เรามีศรัทธาในการฝึกปฏิบัติอย่างนี้จะทำให้เราได้สัมผัสของจริง และสามารถ ในบางครั้งเมื่อเราเดินจงกรมไปพอสมควรแล้ว เมื่อได้พบ สถานที่ตรงไหนที่ราบเรียบแล้วก็มีทิวทัศน์ที่ทำให้จิตใจของเราปลอดโปร่ง มองไปได้ไกลเราก็ หยุดปฏิบัติที่ตรงนั้นร่วมกันเรียกว่ายืนจงกรม ซึ่งไม่ใช่เป็นการยืนเฉยๆยืนและสร้างจังหวะไปด้วย และบรรยากาศก็ช่วยให้ความรู้สึกในการเจริญสติแบบนี้ได้ผลดี เพราะทำให้จิตใจของเรา อยู่ณปัจจุบัน ไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปตาม เมื่อยืนพอสมควรแล้วเราก็เริ่มเดินต่อไป ในขณะที่เดินแล้วขณะที่เดินเราก็ให้แต่ละคนได้สำรวม สายตาอยู่เฉพาะหน้า เพราะว่า สถานที่มันบังคับให้ต้องสำรวม การเดินนั้นเราเดินอย่างมีสติ ทุกย่างก้าว ไม่ช้าเกินไปไม่ไวเกินไป ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ จิตของเรานั้นได้สัมผัสอย่างชัดเจนในการ ก้าวย่างแต่ละก้าวโดยที่ไม่ให้จิตใจของเรานั้น เบลอหรือหลงไปกับสภาพแวดล้อม แต่บางครั้งผู้ตามถ้าหากว่านำ เดินเร็วก็เร็วอย่างขาดสติ เพราะนั้นบางครั้งเราจำเป็นจะต้องให้เดินช้าและชัดเจน ในการปฏิบัติครั้งนี้ ก็ปรากฏว่ามี ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ <coughs> ซึ่งก็ค่อย ได้เจริญไปตามสติไปตามกำลังของแต่ละท่าน ซึ่งปัจจุบันนี้การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวแบบนี้ได้แผ่ขยาย ทั่วไปในอเมริกา ก็จึงอยากจะให้